จงอย่ากลัวที่จะไปช้า แต่จงกลัวที่จะอยู่กับที่มากกว่า เพราะการอยู่กับที่มันน่ากลัวกว่าที่จะไปช้า ถึงแม้คุณจะไม่ perfect คุณอาจจะไปถึงช้ากว่าเพื่อนๆคุณในเรื่องของเป้าหมายหรือในธุรกิจของคุณ แต่คุณยังดีกว่าคนที่อยู่กับที่หรือไปถอยหลังครับ เพราะฉะนั้นจงภูมิใจวันนี้ไม่ว่าคุณอายกตัวอย่างสมมติคุณมาปั้นตัวตนใน TikTok ใน YouTube ใน Facebook เนี่ย แล้วแบบเฮ้ยช่องมันก็ยังไม่ได้โตเท่าไหร่นัก มันยังทำรายได้ได้ไม่เยอะ แต่คุณจงภูมิใจครับวันนี้ที่คุณได้ลงมือทำบางอย่างแล้ว บางคนน่ะยังแบบยังไม่ทำอะไรเลย ยังถอยหลังอยู่และยังไม่ยอมเรียนรู้ หรือบางคนก็ยังอยู่กับที่อยู่ แต่วันนี้ถ้าคุณไปข้างหน้า ไปข้างหน้ามันย่อมมีวันดีขึ้นครับ ทุกครั้งที่คุณเดินไปข้างหน้า คุณต้องมองหาการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งที่คุณไปข้างหน้า คุณถามตัวเองว่า ฉันจะทำอะไรได้ดีขึ้นจากวันนี้อีก หรือพรุ่งนี้เช้าคุณฉันจะทำอะไรได้ดีขึ้นจากเมื่อวานอีก พอวันต่อไปฉันจะทำอะไรได้ดีขึ้นจากเมื่อวานอีก เมื่อคุณถามคำถามนี้คุณจะมองหาการพัฒนาหรือ develop ตัวเองตลอดเวลาครับ และนั่นแหละครับจะทำให้คุณดีขึ้น จะทำให้คุณเก่งขึ้น คำตอบมันอยู่ในคำถามที่คุณถามตัวเองแล้วครับ เมื่อคุณนะครับไปโฟกัสที่การพัฒนามากกว่าการย่ำอยู่กับที่ หรือไม่ทำอะไรเลย จงภูมิใจเถอะครับที่คุณได้ลงมือทำแล้ว อย่ากลัวการสำเร็จเร็วหรือช้า เพราะว่าความสำเร็จไม่ใช่ของใคร มันเป็นของคุณ พิมพ์พร้อมกันใต้คอมเมนต์ครับ ความสำเร็จเป็นเรื่องของฉัน โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ